สวัสดียามบ่าย ไม่ใช่จิโกยามบ่ายนะ ถ้าบอกจิโกยามบ่ายนี่รู้อายุเลย รู้เลยใครรู้จักรายการจิโกยามบ่ายบ้างของของของ เดี๋ยวนะ เอ๊ะจิโกยามบ่าย รายการใครสมัยก่อนน่ะ โอ้ชอบมากดังมากยุคนั้น ยุคนั้นก็จะมีใครอะ ที่เป็นดีเจดังๆ วิทยาสุภพรโอภาสอ่ะเรารู้ปุ๊บอายุรู้เลย จิโกยามบ่าย วันนี้จะมาดริปกาแฟ ก็ปกติจะนัด น้องๆไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งช่วงนี้จะเลทมาประมาณบ่ายสองบ่ายสองกว่าๆเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศ แต่คงเดิมยังคงเป็นบุญชูเหมือนเดิมเนาะเออเปลี่ยนบรรยากาศเพียงแต่ว่าวันนี้ มันดูเหมือนว่า เออเหมือน เหมือนอะไรนะ วันนี้ได้ไปเพื่อเสือโลกมาได้ไป ไหว้พระเจ้าทันใจหลวงพ่อทันใจมา ขอบุญบารมีท่านคุ้มครองให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆปังๆคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาวันนี้เรามีแขกรับเชิญ แต่ยังไม่ออกตัว เดี๋ยวโชว์ตัวผมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหลบแอบแล้ว อ่าเดี๋ยวคนเห็นแขนแขนแขกรับเชิญ ขอโชว์เดียวก่อนอ่าอันนี้เราหลวงพ่อยิ้มเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอโชว์เดียวก่อนตอนนี้ อยากกินกาแฟแล้วฮะปกติประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเราจะดริปกัน วันนี้ดริปช้า ส่วนผสม ที่ทำให้ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ อ่าอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย ใช่ใช่เลยใช่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะดริปเข้ม เอ่อ จะดริปใส่เยอะนิดนึง อืม อร่อยอร่อยหวัดดีจ้า มาแล้วมาแล้วดริปกาแฟสดกัน หอมหอมละมุนละมุน กินละมุนหอมละมุนกินละไม อ่าเสียงไม่ใช่เสียงฉีดยากันยุงนะครับฉีดสเปรย์ อ่าเดี๋ยววันนี้เยอะนิดนึงอาจจะผสมน้ำน้อยหน่อย อาจจะอ่าไม่ชอบความเข้มอาจจะจืดไปเมื่อวานเมื่อวานด้วยความว่าเฮ้ยกินอายมันชอบเมื่อวานนะสวัสดีจ้าน้องแก้ว มึงเป็นไงมั่ง หอมอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราเยอะนิดนึงวันนี้เรามีแขกรับเชิญ เยอะนิดนึงแล้วก็ความหอมยังอยู่นะ เฮ้ยฟิน เชียงใหม่เมื่อกี้ไปไหว้หลวงพ่อทันใจมาขอให้ทุกๆคนใครกดไลค์ใครกดแชร์ขอให้เฮงขอให้รวยงวดนี้อ่ะเล่นของนิดนึงขอให้รวยขอให้รวยใครกดใครกดแชร์ขอให้รวยอ่ะ รวยเลยกดแชร์หลวงพ่อยิ้มเลย <laughs> มันเล่นเล่นของนะ ใครกดแชร์ขอให้รวยอ่า เดี๋ยว เอ่อใส่เยอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับความอ่อนให้ลงอีกนิดนึง อ่าความความเข้มนะความเข้มของลงมาอีกนิดนึง โอเคสักกิ๊กหนึ่งสองกิ๊กก็ได้
นี่ของคุณพ่อมี
ความละเอียดมาก
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกิน
โอเค
คุณพ่ออย่าเพิ่งดื่ม
เดี๋ยวมีแขกรับเชิญกำลังรอ เล่นตัวนิดนึงกำลังรอแขกรับเชิญกำลังรอกลิ่นอายของกาแฟกลิ่นใหม่ ใหม่สดทุกวันแต่ยังคงเดิมอยู่เรื่องของเมล็ดนะ อ่าดิกันเลยดีกว่า อืม อะไรนะ
แขกรับเชิญ
แขกแขกรับเชิญโอเคฟรีละฟรีละเสร็จละ
แขกแขกรับเชิญ มึงก็นี่เดี๋ยวมันนี้นะ
ฟรีละเดี๋ยวนิดนึง โอเค
อืมพ่อดูแล้ว
เดี๋ยวนิดนึงอ่าเดี๋ยวเราปรับขอโชว์เดียวก่อน แขกรับเชิญเราให้แขกรับเชิญอยากได้กลิ่นอายของกลิ่นกาแฟแล้วเกิดความอยาก อย่าเพิ่งมาก้านคอผมนะ <laughs> อย่าเพิ่งก้านคอผมนะพ่อ กลิ่นแบบอืมหอมพ่ออ้วน คุณพ่อดมนิดนึง อ่าเป็นไงพ่อ ผ่านอ่าผ่านผ่านผ่านเลยผ่านไปไกลๆไปไปไกลๆกูเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> พออืม เหมือนเดิมครับเช่นเคย เราบ่งบอกว่าเฮ้ย มันเจ๋งจริงอ่ะไอ้กาแฟตัวเนี้ย อ่าเล่นกายกรรมเล่นกายกรรมล่วงนี่ฮาเลยทีนี้ ถ้าล่วงนี่มีฮาเลยนะ โอเคถ้าล่วงมีฮาเลยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าถ้าล่วงนี่มีฮาเลยเนี่ย โอเคเสร็จเรียบร้อยก็เหมือนเดิม ก็อันนี้เป็นสูตรเดิมนะ สูตรเดิมแต่ว่าเราบดให้มันละเอียดมากขึ้น เราบดให้ความหยาบมันน้อยลงก็หมายความว่าความเข้มของมันจะเบาลง ความเข้มของมันจะเบาลงโอเคใส่เลย แล้วก็ดิฟเลยปึ๊บปึ๊บ อ่ะเคาะลงไป สิ่งที่จะเปลี่ยนรสเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนรสชาติก็คือตัวนี้เลยตัวดิฟ ตัวน้ำตัวนี้เลยอ่าอุ้ย อ่าดีนะเพื่อนไม่เห็น สีแดงเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด อ่าสีแดงไม่ใช่เลือดนะ ไม่ได้เลือด ไม่ได้เลือดบอกแล้วว่าไม่ใช่เลือดแต่ว่ามองไม่เห็นถ้าเราถ้าเพื่อนๆเห็นนะจะตกใจผมเองตกใจเลยอะไรวะทำไมสีแดง บายบายคึกคักนิดนึงบายบายคึกคักนิดนึงเดี๋ยวซูมให้ห่างๆนิดนึงเมื่อกี้เห็น เพื่อนๆเห็นแล้วมันน้ำข้างในเป็นสีแดงนะ สีแดงแบบสวยมากเลยแดงสวยมาก แดงเหมือนนึกว่าใส่เฮลบูบอย สวัสดีจ้าน้องโอเคใครกดแชร์ขอให้ถูกหวยอ่าวันนี้ขอขอเล่นของนิดนึง ใครกดแชร์เพราะวันนี้ไปไหว้หลวงพ่อทันใจมา อ่าไปที่พระธาตุดอยคำใครกดแชร์ขอให้ถูกหวย นี่ไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะน้ำเป็นสีแดง ให้ให้เพื่อนๆทายกันว่าน้ำอ่าเห็นไหมสีแดงแป๊ดเลย สีแดงแป๊ดเลย กลิ่นยังไม่มากลิ่นยังไม่มาอ่าสีแดงชัดๆสีแดงชัดๆชัดเจน กาแฟก็ยังคงสีเข้มปนแดงๆนิดนึง อ่าปนแดงๆนิดนึงอ่าเดี๋ยวลินกันให้เห็นจัดๆว่ามันสีแดง ไม่ใช่เลือดนะแล้วก็ไม่ใช่เฮลบูบอยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เอ๊ะเป็นเป็นพืชเป็นพืชเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครทายถูก เอาไปเลยรางวัลที่หนึ่งใครทายถูกเอาไปเลยรางวัลที่หนึ่ง มันเป็น สมุนไพรสิ ไม่ใช่ดอกไม้ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจมันจะเป็นดอกไม้หรือเปล่าหรือว่าเป็นผลไม้ ไม่แน่ใจนะพ่อ ผลไม้หรือดอกไม้ไม่แน่ใจ อ่าแต่รู้ว่ามัน
ให้คุณพ่อเดาสิคะว่าอะไร
อะไรครับคุณพ่อไอ้แดงๆเนี่ยไอ้คุณพ่อถ่าย
แดงๆ ให้ดมดิ
เดี๋ยวให้แขกรับเชิญคุณพ่อดมอะไรครับ คุณพ่อกุหลาบ อะไรครับ สมุนไพร นี่คุณพ่อน้ำแดง
ชิมเลยอ่า
อ่าเห็นไหมพ่อไม่ใช่เลือด ไม่ใช่เฮลบูบอย เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง อ่า เฮ้ยฟินน่ะยอมรับเลยนะคือผมก็ชอบสีแดงนะแต่ว่าเฮ้ยมันจะกลบกลิ่นกาแฟเราไหมนะวันนี้ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ยังพ่อใจเย็นแขกรับเชิญเริ่มห้ามใจไม่ไหวด้วยความหอมของกาแฟของเราเห็นไหมเออก่อนที่จะจะโดนเตะก้านคอต้องชิมแล้วเดี๋ยวจะโดนเตะก้านคอก่อน เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมกันเดี๋ยวสลบคาไลฟ์สด อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค พอยังน่าจะพอก่อนเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน กลิ่นมันโอเคคุณพ่อห้ามใจไม่ไหวเลยเว้ยไม่ใช่ห้ามใจนะ อยากจะเตะคอนี่ละไอคนไลฟ์สดเนี่ยเมื่อไรจะได้กินเนี่ยพูดเยอะเหลือเกิน มาละกินกิน กินมากเลยพ่อ กลิ่นมันใช่เลย กลิ่นมันใช่อยู่ยังกลิ่นกาแฟอยู่พ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญก่อน เดี๋ยวให้แขกรับเชิญสักสองหยด ให้เกียรติสองหยดพอไหมพ่อ อ่าเดี๋ยวก็คุณพ่อ จะได้เตะเดี๋ยวจะได้เตะ คนไลน์ละอ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีวันนี้แขกรับเชิญสวัสดีครับคุณพ่อ อ่าสวัสดีครับอ่า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยใครกดแชร์ถูกหวยจริงนะเนี่ยถ้าใครกดแชร์นะพ่อเนาะ วันนี้ไปไหว้หลวงหลวงพ่อทันใจมาคุณพ่อชิมเลย กี่หยดดีสองหยด <laughs> พ่อเจอก้านคอแน่เลยงวดนี้ อ่า โอ้น้ำแดงอ่ะ อ่าเดี๋ยวมาทายกันว่าเป็นยังไง โอ้กลิ่น ยอมรับว่ามันเปลี่ยนนิดนึงสีมันเปลี่ยนเลยนะ สีมันเปลี่ยนไปเยอะไม่น้อย โอเคคุณพ่อชิมเลยครับ อ่าเดี๋ยวคุณพ่อชิมเลยคุณพ่อดมก่อน ว่าผ่านไม่ผ่าน คุณพ่อดมก่อนว่าผ่านไม่ผ่าน กดแชร์อย่างเนี่ย กดแชร์ด้วยนะจะถูกหวย ใจเย็นๆพ่อ ไม่เป็นไรครับไม่ไปไหน หอมหอมละมุนกลิ่นละไมจริง นะพ่อเนาะ
กำลังทำปากวุบวิบวุบวิบปุ้ย
อืม พ่อบอกจะพูดอีกนานไหมเนี่ย พ่อจะได้กินแล้วพ่อบอกแล้วมึงจะพูดอีกนานไหมเนี่ยกูจะได้กินไหมเนี่ย หยอกๆนะครับหยอกๆเพื่อนๆ เอ้ยวันวันนี้จริงๆนะผมผมบอกเลยว่า ไปไหว้หลวงพ่อทันใจมาใครกดแชร์ไลฟ์ผมเยอะๆเนี่ยคนละถูกหวยทุกคน อ่าทุกคนแน่เลยอ่าเรามีคนมาช่วยแล้ว โอเค อยากชิมแล้วอ่ะจริงๆนะ
อืมเป็นไงคะ
เป็นไงว่าผ่านไหมครับเยี่ยมกดไลค์เลยเดี๋ยวดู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 สี เฮ้ยจริงนะเนี่ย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  สีมันยังแดงๆเลยอ่ะอ่ายังไม่รู้เลยยังไม่บอกผมยังไม่บอกเพื่อนๆนะว่ามันคืออะไรแต่ ผมผมรู้แล้วมันคืออะไร
พอละอ่า
อ่าเอ้ยคอมเมนต์ สวัสดีครับเป็นไงเป็นไง
รสชาติเหรอ
เออรสชาติโอ้นี่คุณพ่อกดไลค์ สุดยอด
อืม
อ๋อ
ฝาด
ฝาดด้วย โอเคฝาดแสดงว่า ไม่เป็นโควิดยังรสชาติ <laughs> ยังได้ยังได้รสชาติของความฝาดอยู่แสดงว่ายังยังไม่เป็นโควิด
อืม
อ่าผ่าน
มีรสชาติฝาดฝาดเฟื่อนเฟื่อน
ฝาดฝาดเฟื่อนเฟื่อนตกลงไม่อร่อยดิ
เปรี้ยวๆด้วย
เปรี้ยวด้วย ฝาดเฟื่อนเปรี้ยวอ๋อโอเคนมเปรี้ยวหมดอายุ ใช่ไหม
คุณพ่อชิมนิดนึง
ฝาดเฟื่อนเปรี้ยวนี่น่าจะเป็นนมเปรี้ยวหมดอายุ
คุณพ่อว่าเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
กดไลค์อ่ะ
กดไลค์อ่ะ
กดไลค์อ่ะนี่กดถึงขนาดกดไลค์นี่นี่เป็นไงล่ะนี่กดไลค์แต่ว่าสุดยอดเดี๋ยวก่อน
มาคุณพ่อเอานี่ดีกว่านี่นี่นี่ของคุณพ่อนี่
อ่า
นี่ อ่ะ
เดี๋ยว
ดูสิ
ข้างในมันไม่ใช่พ่อบอก
อ่า อะไรคะอันนี้อร่อยกว่าเนาะ
บอก
อันไหนอร่อยกว่ากันคะ
อันนี้เป็นไงล่ะอาโถอาโถอาโถกดไลค์สองข้างเลยจะบอกให้
โอ้ โอ้โห
พูดถึงกลิ่นกลิ่นกลิ่นความเป็นกาแฟมันยังอยู่นะสวัสดีครับ อืมน้องน้องปุ่งชิมแล้วออกฟันฟาน
พอละ
เปรี้ยวๆ ฝืดๆตกลงไม่อร่อย
เฟื่อนเฟื่อนเฟื่อน
เฟื่อนๆนั้นผมไม่กินละ มีคนบอกว่าไม่อร่อย
ไม่เป็นไรดีดีเอามานี่
โอเคใช่ไหม
อันนี้ของคุณพ่ออันไหนอร่อยกว่ากัน
ต้องชิมต้องชิมต้องชิม ต้องชิมอ่า
อ่าอันนี้คือน้ำมะพร้าว
ว่าชิม จริงเหรอ อ๋อหลวงพ่อไม่ผ่านกาแฟอร่อยกว่า
นี่
อื
อื
เป็นไงคุณพ่อระหว่างกาแฟ
ม
อ้าวน้ำมะพร้าวกดไลค์ปะเออคุณพ่อให้กี่ไลค์
น้ำมะพร้าว
กี่ไลค์ครับ ถ้าถูกใจสองไลค์สองนิ้ว
แต่ถ้าอันนี้ถูกใจสองนิ้วอันนี้
อ่า
อ๋อ
กาแฟกินขาดบอกแล้วเออโธ่กาแฟกินขาดบอกแล้วน้ำมะพร้าวพื้นๆ
ยกขึ้นสูงๆค่ะ อืม
ที่ไหนก็มีไง แต่ดิฟเรามันไม่มีครั้งแรกแล้วถ้าติดใจพรุ่งนี้ไม่ได้กินอีก
อ๋อ อืมอืม
อย่างเมื่อวานติดใจอะไรนะ
อืม
เมื่อวานเมื่อวานอะไรนะลืมแล้วเดี๋ยวต้องเอา
มะม่วง
อ๋อลืมแล้วเดี๋ยวต้องเอาใบแปะกล้วยมาดิฟแล้วจะได้เตือนความจำ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
ตอนไม่กินละ
คุณพ่อเอาละเอาแล้วเป็นไงล่ะผมยังไม่ได้ชิมเลยนะ อืมคือคือผมรู้อยู่แล้วว่าสิ่งสิ่งที่ผมใส่ลงไปมันคืออะไร
มาพอละพอละ
ก็พอดมดมออก โอเคขอชิมเลยเพราะว่าสังเกตมายี่สิบสามไลค์ละ
อืม นี่
ยี่สิบสามไลค์ก็เท่ากับยี่สิบห้าดิฟที่ผมดิฟมา เวลามันมันเย็นลง พอพอมันเย็นลงปุ๊บเนี่ยความความที่ว่าเป็นสมุนไพรหรือหรือผลไม้ที่ใส่ขึ้นมาเนี่ยมันจะโดดเด่นขึ้นมามาแซงกับกาแฟเลย ที่สังเกตวันก่อนกินวันนั้นเจอ
ใช่ใช่นี่มันกด อันนี้เลยนะมันแบบ กลบ
drop ลง
กลบกลบ คือกลิ่นของกลิ่นของ มันคืออะไรนะผลไม้เหรอหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
มันมันมันแรงมากเลยนะเปรี้ยวใช่ไหมฝืดฝืน
ฝาดอืม
ฝาด
สรุปคือนมเปรี้ยวหมดอายุครับ เดี๋ยวจะท้องเสียตาม
นมเปรี้ยวอะไรมันเป็นสีแดงนะคะ
หมดอายุไง
อื
อืมก่อนมันจะเป็นสีดำมันต้องก่อนพูดเล่นนะ
ม
อ่ามันได้ความฝาดอยู่หวานเป็นลมขมเป็นยา
อื ม คือแบบ คือแบบว่าจิบเข้าไปอันแรกคือเปรี้ยวมาก่อนเลย เปรี้ยว
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำพอคือ คือเข้าไปนิดมันก็เป็นเฟือดฟืนฟืนเฟือนฝาด
กาแฟหายไปเลย
ใช่
อาจจะใส่เยอะไปนิดนึง อาจจะใส่อาจจะอาจจะใส่เยอะไปนิดนึงไม่นิดอ่ะ
อืม
น่าจะใส่เยอะเลย
ใช่
ทำให้เปลี่ยนเลยวันนี้ไม่มี วันนี้ไม่ไม่ ก็อาจจะได้ความขมของกาแฟไม่เยอะ กลิ่นอายของกาแฟจะ
อืมอ่ะอันนี้ก่อน
ดมอย่างเงี้ยกลิ่นกาแฟยังอยู่นะผมบอกเลยว่าดมอย่างเงี้ยยังกลิ่นกาแฟมันยังอยู่
อืมใช่มีกลิ่นกาแฟค่ะแต่พอเรากินเข้าไปปุ๊บ
แต่ว่าเวลาเชื่อมเข้าไปปุ๊บ
แต่ว่ากลิ่นของไอ้ตรงนี้มัน กลิ่นเป็นยังไง
ถ้าได้น้ำตาลกรวดสักก้อนสองก้อนนะใส่น้ำแข็งนะอร่อยเลย อร่อยเลย อืม ความเป็นกาแฟมันยังอยู่นะยังอยู่ตอนนี้แทนที่ว่าแทนที่ว่าไอตัวส่วนผสมเนี่ยมันจะไปอยู่ในลำคอแทน แต่กาแฟมันไปอยู่ในลำคอแทน ไม่เหมือนตัวทุกๆตัวที่ทำมายี่สิบสี่ตัวยี่สิบห้าตัวเนี่ยกลิ่นทุกอย่างเนี่ยที่มันออกมา มันจะอยู่ในลำคอแทนกาแฟ แต่ตัวนี้กาแฟไปอยู่ในลำคอแทนโดนเด้งลงมาอยู่ในลำคอเลยใช่ไหมครับคุณพ่อกาแฟมันไปอยู่ในลำคอเนาะ
อืม
อืมคุณพ่อโอเค อีกสักแก้ว คุณพ่ออีกสักจอก
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญแบบอืม
ไทย อืมเยี่ยมมากอ่ะมะพร้าวยังสู้กาแฟรสนี้ไม่ได้ รับรองเราไม่เคยกินผมก็ไม่เคยกินคุณพ่อก็ไม่เคยกิน น้องกุ้งก็ไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว
โอ้ยบอกว่าน้องกลุ่มน้องกลุ่มแต่ก็นึกว่ายี่สิบกว่า
ส่วนใหญ่ อ่ะแน่นอน
นะ
เออเมื่อกี้
เมื่อกี้เขายังคิดเลยพยาบาลบอกว่าน้อง
เรียกน้องพอเมื่อกี้น้องกลุ่มเขาไปฉีดยาวัคซีน
อืม
เข็มที่แปด ใช่ไหม
เข็มที่ฮะ
เข็มที่แปด คนแรกของประเทศไทยเข็มที่แปด
อืมเข็มที่แปด คนแรกของประเทศไทย
เขาให้ยื่นบัตรประชาชน
ใช่
พยาบาลเห็นปุ๊บเรียกน้องพอพอมองหน้าปุ๊บเอาบัตรประชาชนกับ ตัวเลขมันสลับข้างกันหรือเปล่า <laughs> นึกว่าสิบห้าแต่ไปลงห้าสิบเอ็ดอย่างเงี้ย
เออห้าสิบเอ็ด
อ่าสลับข้างจะเรียกน้องเรียกน้องอายุสิบห้า พอดูบัตรประชาชนห้าสิบเอ็ดตกใจ
นี่ขนาดนี่ขนาดนี่ขนาดแบบว่าเราใส่แมสนะเขาไม่เห็นเขาเห็นแค่ตานะเนี่ย
ใส่แมสอ่า ขนาดเรา ขนาดเราใส่หน้ากากเข้าหากันนะ
เออนี่ถ้าสมมติว่าเราถอดออกมาเขาก็นึกว่าสิบแปด
ถอดออกมาเสร็จปุ๊บอ๋อนึกว่าสิบแปดนึกว่าเรียกว่าป้าเลยทีนี้ วันนี้ไม่โดน เท่าที่ควร ต้องรอให้มันจืดนิดนึง
ใช่วันนี้วันนี้วันนี้นิดนึงวันนี้มัน เฟื่อน
เฟื่อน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 เชื่อเลยเชื่อเลยกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแห้งนะเป็นกระเจี๊ยบที่เขาต้มน้ำกระเจี๊ยบกันเนี่ยเออ ดูได้เฉลยก่อน ไม่เห็น เฟื่อนเฟื่อนนิดนึงผิดคาดอ่าเห็นไหม ทุกอย่างมันไม่ต้องมีการลองอ่ะ ผมว่าเอ๊ะกระเจี๊ยบมันน่าจะเหมาะไหม ทีแรกมีความรู้สึกว่ากระเจี๊ยบ มันน่าจะเหมาะ พอใช้ไปใช้มากลับไม่เหมาะ ไม่เหมาะมันเหมาะเหมาะที่จะไปต้มกินกับ น้ำเอ่อ หลอดที่จะไปกินกับพุทราแห้งมากกว่า แล้วก็เอาไปแช่เย็นใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลกรวด เหมาะอันนั้นมากกว่า แต่ถ้าผมใส่ดอกกระเจี๊ยบน้อยลง ก็น่าจะ ก็น่าจะ work ก็น่าจะ work ในระดับหนึ่งเมื่อกี้อาจจะใส่เยอะเกินไป อืมนิดนึงเพราะว่า เวลาดอกมันแห้งเนาะเราหยิบกระจุกเนี้ย กระจุกเนี้ยเวลามันเปียกมันบานมันมันบานเต็มหม้อเลย
จริงๆมันเอาแค่นิดเดียวเองนะ
ไม่รู้พี่เอาเยอะเลย
อุ้ยเขาแค่เอาแค่ดอกสองดอกพอ
บานเต็มหม้อเลย จริงเหรออันนี้เป็นสิบเลยอ่ะ
จริง
เป็นสิบดอก
ผมว่ามัน
ดูเดี๋ยวบานเต็มหม้อเลย
โอ้ยอันนี้เยอะไปเขาเอาแค่ดอกสองดอกเอง
เต็มหม้อเลยอ่ะจริงนะ
ใช่
บานเต็มหม้อเลยก็เลยอ้าวไม่เป็นไรพลาด เราก็ไม่รู้ไงว่าดอกแห้งๆเวลามัน ลืมไปละว่าเคยเคยต้มกระเจี๊ยบตอนนั้นเคยจะต้มน้ำกระเจี๊ยบขาย ตอนนั้นนะตอนนั้นนะตอนนั้น อืมลืมไปแล้วว่าเวลา กระเจี๊ยบมันโดนมันโดนกระเจี๊ยบแห้งนี่เวลาโดนน้ำแล้วมันจะบาน มันจะแบบบานเต็มหม้อเลยเนี่ย น้ำ อืม ผ่านละ หมดเรื่องคุยละ
อืม
ไม่มีอะไรคุยแล้ว หมด
ไม่แต่ว่าก็เป็นเป็นอะไรที่ เออเราเราถึงเราต้องมีการทดลองเยอะๆ ทดลองหลายหลายๆวันหลายๆมันมีเขาเรียกว่ามันเป็นไอเดียเนาะ
ไอเดีย
มัน มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆที่ถ้าเราถ้าเรายังอยู่เฉยๆอ่ะแน่นอนเรามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไง
ทำแบบเดิมๆก็กินอเมริกาโน่เหมือนเด
ทำแบบเดิมๆใช่มันก็เป็นแบบเดิมๆแต่พอเราเป็นอย่างนี้
ิมเหมือนเดิม อืม
มันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ คราวหน้าก็ใส่ให้มันน้อยๆหน่อย
แต่ให้มันน้อยลงน้อยน้อยหน่อยอ่า
เออ น้อยๆลงหน่อยแล้วไม่เปลืองด้วย
ใช่เอาใช่ไม่เปลืองไอ้สำคัญไม่เปลือง
อ่าแล้วก็ถามว่า อ่าแล้วก็ถามว่ามันทำให้เพราะมันมีรสเปรี้ยวๆ
เฟื่อนเฟือน
แล้วก็สีของมันมันสวย มันก็จะช่วยแบบเวลาเราสมมติเวลาเราใช่ไหมที่เวลาเรากินอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเจริญตา
ที่อ่า
แล้วเราก็กินอย่างแบบเนี้ยแล้วก็คิดว่าถ้ามันลดความเปรี้ยวลงแล้วก็ลดความฝืดความฝาดลงมันจะอร่อย
น่าจะอร่อยอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะเนาะ
ก็ตอนตอนชวนน้องปู่มาดริฟกาแฟ
โอ้โห
ว่าลองดูไหมกิน
ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
เราไม่กลัวครับเพราะเราเราไม่เคย เราไม่เคยสาบานอ่าเราไม่เคยสาบาน
ไม่เคยไปสาบาน
เดี๋ยวต้องถามสัมภาษณ์น้องกูก่อน
ว่า
ตอนที่ว่าพี่บอกว่าดริฟกาแฟหลายๆกินรู้สึกยังไง บ้าไปแล้ว
อ๋อ
บ้าไปแล้ว
อ๋อมันก็เป็นอะไรที่ที่แปลกดีไม่มีใครเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยมันยังโอเคนะแต่มันมีกะเพราเงี้ย ใช่ไหม
อร่อย
เออมันมีกะเพรามันมีพริกด้วยพี่หรือยัง
พริกยังพริกยัง
เออ
ถ้าพริกเสร็จก็ใส่หมูสับด้วย
เออมันมีกะเพรามีอะไรที่มันดูแบบแปลกๆมากเลยไงก็เลยแบบว่าคือแต่ถ้าถือว่าเป็นพวกผลไม้หรือพวกดอกไม้มันยังมันยัง
ไข่ดาวสักจาน ใบโหระพา
มันยังโอเคอยู่เออ
ดอกไม้ก็จะมีที่ใส่ไปแล้วคือมะลิ
อื
อ่า
ม
ผมเลยตั้งชื่อเป็นกาแฟวันแม่ เอ่อพอดอกกุหลาบก็เลยเป็นกาแฟแห่งความรัก
อ๋อ
ก็มันอบอวลจริงๆดอกมะลิก็หอมกาแฟก็หอมเอ่อดอกมะลิก็หอม
อืม อืม
แล้วก็กุหลาบก็หอม
อืมอาเชีย
อืม เชียบโอเคกาแฟนะข้างในเป็นกาแฟ อืม
อืม จับกล้องให้ดูไหมคะ
แป๊บหนึ่ง พอมันพอมันเย็นลงกระเจี๊ยบมันชัดขึ้น
มันยิ่งขม
มันยิ่งชัดขึ้นยิ่งเปรี้ยว
<laughs> มันยิ่งเปรี้ยว มันยิ่งเปรี้ยวอ่ะ
อ่ะเวลามันเย็นลง กาแฟนี่แบบ drop ไปเลย เป็นประสบการณ์ไว้เที่ยวหน้าเดี๋ยวดูบรรยากาศ ฝนตกยามเย็นไม่ใช่ฝนตกยามบ่าย เมื่อกี้บอกที่กัวยามบ่ายไปแล้วเดี๋ยวดูฝนตกยามเย็นเออยามบ่าย เย็นเย็นฟินฟินประมาณยี่สิบกว่าองศาที่เชียงใหม่
อืม
อ่า ฝนตกดูกันเลย ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ามีเสียงกบร้องจะฟินมากกว่านี้ เสียงเขียดร้องเสียงอึ่งอ่างร้องจะชัดเจน
โอ้โหพี่ตกใจมากเลยใครอะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณพ่อ ชัดเจนไหม เออโถไม่ได้ใช้แอปชัดเจนมาก ทำให้คนตกใจตกใจกดเลิกติดตามเลย
พี่ถ้าสมมติว่ามันมาอย่างนี้ TikTok เราเราไม่ควรจะ next ในเข้าไปใน Facebook ใช่ไหมคะเพราะมันจะไม่ได้เป็นลิงก์
คืออะไรอ่ะ
ความคิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืม
คุณพ่อน่ารักขอบคุณครับ คุณพ่อกดไลค์ด้วย
นะคะ
กาแฟอร่อยสองคุณพ่อน่ารัก คุณพ่อให้สองไลค์เลยกาแฟกลิ่นกระเจี๊ยบ ให้สองไลค์ เอออร่อย รสชาติมันก็ได้มันก็ได้คาเฟอีนแหละเพียงแต่ว่ามันได้กลิ่นเปรี้ยวของกระเจี๊ยบเยอะไปนิดนึงแล้วก็รสชาติความฝาดกับความเฟื่อนใช่ไหม
ใช่
อ่านิดนึงนิดนึงมันเยอะไปนิดนึงไม่เป็นไรครับก็ยังถือว่าเป็นประสบการณ์ พรุ่งนี้กินอะไรเดี๋ยวมาตามกัน
ค่ะคุณพ่อคะ
เรียบร้อยนั้นไลฟ์นี้ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ
เพราะว่าฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วก็อยากให้คน save ตัวเองใครกดไลค์ถูกหวยงวดนี้ไปไหว้หลวงพ่อทันใจมาเอาโชคเอาลาภมาฝากนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวไลฟ์นี้ไว้แค่นี้ก่อนถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ mini heart
บาย
โอเค บ๊ายบายไว้เจอกันพรุ่งนี้ประมาณบ่ายสองเดี๋ยวมาดูกันว่ากินอะไร
โอ้คุณพ่อบายด้วย
โอเคบ๊ายบายเย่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  โอ้คุณพ่อคุณพ่อบอกมือสักชั่วโมง บอกมือสักชั่วโมงบอกโอเคสู้ตายสู้ตายเลยเย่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  ยอดเลยยอดเลยอ่าพ่อยอดเลยยอดเลย อ้าวพ่อยอดเลยยอดเลยเย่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  อ่าทิ้งท้ายอันนี้หนึ่งคุณพ่ออ่าเย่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  ยอดเลยยอดเลยยอดเลย เออยอดเลยยอดเลยโอเค ยอดเลยปึ๊บ เยี่ยมเยี่ยมอ่ะกดไลค์กาแฟเราอร่อยมาก อ่าโอเคไปละบ๊ายบายคุณพ่อวันนี้บ๊ายบายจริงๆแล้วบ๊ายบาย